ขอเชิญหมายเลข
สองศูนย์สาม
ที่ช่องบริการ
หนึ่งค่ะ
ขอเชิญหมายเลข
สองศูนย์สี่
ที่ช่องบริการ
หนึ่งค่ะ
ขอเชิญหมายเลข
สองศูนย์ห้า
ที่ช่องบริการ
หนึ่งค่ะ
ขอเชิญหมายเลข
หนึ่งหนึ่งสาม
ที่ช่องบริการ
หนึ่งค่ะ
ขอเชิญหมายเลข
หนึ่งหนึ่งสี่
ที่ช่องบริการ
หนึ่งค่ะ
ขอเชิญหมายเลข
หนึ่งหนึ่งห้า
ที่ช่องบริการ
หนึ่งค่ะ